ปัจจลิโต จิตวะมุนินโทตัน
ตรงนั้นแหละครับ รวมกันเลยนะครับรวมกันเลยทั้งท่านหลวงพ่อท่านนายก พ่อปัญญานะครับ อ้าวครับเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจครับเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกันครับ นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
นะโม ตัสยามปิพุทธังสรณัง
ท่านวางพวง ดอกไม้มะลิ เบื้องหน้ารูปในหลวงนะฮะ นะอันนี้ท่านก็ไม่ได้บอก
นะ ก็ร่วมกัน ถวาย พ่อของแผ่นดิน วันนี้เป็นวันกตัญญูนะครับ วันแห่งความสามัคคี นะซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก ที่บ้านตูมทางด้านและส่วนราชการแล้วก็ทุกท่าน มาร่วมในกิจกรรมดังกล่าวครับ
เก็บเอาของบิณฑบาตตีเกี้ยนะครับเนาะมาอยู่พุ่นหลายกระสอบนะไปก่อนช่วยกันแบกขึ้นมาก็ได้เนาะอันนี้ขอประกาศให้ท่านได้ทราบนะครับ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ หน้าศาลราชานุสรณ์บริษัท จะได้ ร่วมกันเทน้ำใส่องค์น้ำศักดิ์สิทธิ์และถวายบังคมพร้อมกันขอเจริญพร
ซึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็จะนอนของพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะครับนี้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้นำน้ำบาตรของพระนอนนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถ บูชาน้ำจากตรง
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมะ
อิมินาสกา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มิ
ติยัมปิสังฆัง